สวัสดีครับนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพในทวีปอเมริกาใต้นะครับ อาชีพในอเมริกาใต้นะครับ มีดังนี้นะครับ อันหนึ่งคืออาชีพเกษตรกรรมนะครับ เกษตรกรรมก็เช่น มีการปลูกกาแฟนะครับที่ขึ้นชื่อมากนะครับแพกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับของทวีปอเมริกาใต้ที่เป็นสินค้าส่งออก อันนี้คือรูปกาแฟนะครับที่ยังสดอยู่ เสร็จแล้วก็จะมีการปลูก พอแก่แล้วเราก็พันมาเอากาแฟเก็บกาแฟมาคั่วนะครับ มาคั่วก็จะเป็นสีดำนี่นะครับ นั่นคือกาแฟก็นำมาเอามากินได้นะครับ มาชงเป็นเครื่องดื่มกาแฟได้นะครับ ต่อไปอันที่สองนะครับ การปลูกโกโก้ อันนั้นคือต้นโกโก้นะครับ ในรูปเป็นต้นโกโก้นะครับ เดี๋ยวเราใกล้ๆนี่อันนี้เป็นเป็นผลของโกโก้นะครับ โกโก้ก็ทำเป็นชงมาเป็นเครื่องดื่มนะครับ อันนี้จะมีรสขมนะรสขมนะครับ เรียกว่าผงโกโก้นะครับ อันนี้ข้างในผ่ามาก็จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ นั่นคือผลของโกโก้ที่มาทำเป็นผงทำชงนะครับ ต่อไปอาชีพปลูกต่อไปนะครับ การปลูกข้าวสาลีนะครับ อันนี้คือต้นข้าวสาลีนะครับ ในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยจะปลูกข้าวสาลี เพราะว่าข้าวสาลีเนี่ยแล้วก็จะมาทำเป็นอาหารเขานะครับ เช่นเอามามาทำเป็นแป้ง แป้งทำอะไรครับ มาทำทำขนมปังนะครับ เพราะเป็นอาหารหลักของพวกคนในทวีปอเมริกาใต้นะครับ ต่อไปปลูกข้าวโพดเห็นไหมครับ อันนี้ต้นข้าวโพดก็เหมือนกับต้นข้าวโพดเราเนี่ยครับ ข้าวโพดเขาก็แบ่งออกเป็นสองพันนะครับ ความที่กินกินฝัก ต้มเอามาต้มมาปิ้งเอามาย่างแล้วก็มากินมารับประทาน แต่อีกพันหนึ่งก็คือปลูกไว้แล้วก็ทำอาหารสัตว์นะครับ เข้าโรงงานอุตสาหกรรมทำอาหารเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่คือการปลูกข้าวโพดนะครับ ของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ต่อไปครับการปลูกอ้อยนะครับ อ้อยก็มีสองอย่างเหมือนกันครับ อ้อยที่ใช้ใช้ใช้ปลูกแล้วมารับประทานได้เลยนะครับ มาปั้นมาปอกเปลือกออกมากินได้เลย ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือปลูกแล้วเอามาหีบมาทำทำน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายขาวนะครับ ต่อไปต่อไปคือปลูกฝ้ายนะครับ ฝ้ายก็นี่คือดอกฝ้ายนะครับ ดอกฝ้ายที่บานนะครับ บานสะพรั่ง เสร็จแล้วก็เอาฝ้ายตัวนี้มามาผ่านกระบวนการมาแปรรูปนะครับ มาแปรรูปแล้วก็มาผลิตเป็นเสื้อผ้านะครับ ที่เราสวมใส่อยู่นะครับ ที่ทำจากผ้าฝ้ายนะครับ ซึ่งจะให้อากาศผ่านได้ดีนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ต่อไปครับก็จะปลูกพืชสกุลส้มนะครับ พืชสกุลส้มก็มีพวกมะกอกครับ มะกอกเนี่ยสกุลส้ม นะครับ ต่อไปก็คือ ปลูกองุ่นนะครับ ปลูกองุ่น องุ่นก็ เป็นสินค้าส่งออกของทวีปอเมริกาใต้เช่นเดียวกันครับ มีราคาสูงนะครับ เพราะส่งเข้ามาประเทศไทยเราก็โลละสี่ห้าร้อยแปดร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไป ปลูกแอปเปิลนะฮะ แอปเปิลก็เป็นสินค้าส่งออกเช่นเดียวกันครับ เพราะแอปเปิลวอชิงตันอะไรเงี้ยที่เราเคยเคยรู้จักกันนะครับ ก็จะมีราคาแพงนะครับ ต่อไปปลูกเชอรี่นะครับ เชอรี่ นะครับ ก็จะมีรสเปรี้ยวๆอมหวานนะครับ อันนี้เราเคยเคยทานกันมานะครับ นะครับ ต่อไปก็พืชปลูกมะนาว อันนี้เป็นพืชตระกูลส้มนะครับ มะนาวก็ ให้รสเปรี้ยว นะครับ มาผสมอาหาร รับประทาน นะครับ ต่อไปก็ปลูกสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นผลไม้นะครับ ซึ่งชอบอากาศหนาวเย็นนะครับ สตรอเบอรี่จากต่างประเทศนำเข้าในประเทศไทยก็จะมีราคาแพงเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปอันที่สองครับ เป็นการเลี้ยงสัตว์นะครับ สัตว์ในทวีปอเมริกาใต้ที่เลี้ยงกัน เป็นประจำเป็นหลักๆก็คือพวกโค โคเนื้อ โคเนื้อก็จะนำเนื้อเนี่ยเอามาบริโภคนะครับ นำเนื้อนะบริโภค ต่อไปนะครับ จะเป็นโคนมครับ อ่า โคนมจะมีสีนี้มีขาวดำนะครับ โคนมก็จะผลิตน้ำนมนะครับ เอามาแปรรูป เป็นนมพาสเจอไรส์ใช้ดื่มนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ต่อไปแกะ นะครับ แกะในทวีปอเมริกาใต้เป็นแกะพันขนครับ เพราะว่านำขนเนี่ยมาทำเสื้อผ้า เพราะทวีปอเมริกาใต้เนี่ยอากาศจะหนาวเย็นนะครับ ฉะนั้นขนแกะจะให้ความอบอุ่นนะครับ มาเย็บปักเสื้อผ้าทำเสื้อผ้าสวยงามนะครับ ต่อไปครับเลี้ยงสุกร สุกรหรือหมูนะครับ ก็ใช้เป็นอาหารนะครับของประเทศใน อเมริกาใต้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปอาชีพต่อไปก็อาชีพที่สามอาชีพการประมงนะครับ การประมงก็ อันนี้เอานี้แปรรูปแล้วนะครับ จับปลามาได้นะครับ ก็มาแปรรูปเป็นปลากระป๋องมั่งนะครับ ที่เราได้ได้เห็นกันแต่ว่าสังเกตดูปลาปลาป๋องจากที่มาจากต่างประเทศมาขายในไทยเนี่ย ราคาจะค่อนข้างแพง นะครับ เพราะว่า สาเหตุที่แพงเนื่องจากว่าเนื้อปลาเนี่ยมีคุณภาพดีนะฮะ ปลาซาดิน นะครับ ปลาอันโชวีอะไรเนี่ยมารวมอยู่นี่นะครับ ต่อไปที่สี่ครับ การทำป่าไม้ นะครับ ในทวีปอเมริกาใต้ก็มีการทำป่าไม้เช่นเดียวกันนะครับ เออส่วนใหญ่จะ เอานำไม้ประเทศเขาก็จะมาทำพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตกแต่งเพราะมีลายสวยงามมากนะครับ ต่อไป อาชีพต่อไปอาชีพที่ห้านะครับ อาชีพอุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมคือการผลิตยางพารา นะครับ ก็แปรรูปจากยางพารามาเป็นรูปแบบต่างๆนะฮะในในรูปจะเห็นเป็นยางรถมั่งเป็นถุงมือมั่ง เป็น อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทำความสะอาดบ้างนะครับ อย่างโคเนี่ย เนื้อโคโคเนื้อเนี่ยก็แปรรูปนะครับ เอาเป็นเนื้อสด นะครับ แล้วก็แพ็คซีล ส่งขายยังต่างประเทศและจะได้ราคาสูงนะครับ โคยังไม่พอยังแปรรูปเนื้อแกะนะฮะเนื้อแกะเนี่ยเนื้อแกะก็แปรรูปส่งขายมายังประเทศเราบ้างนะครับ ที่มีคนนิยมบริโภคก็จะมีราคาสูงนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อแกะ ที่นำจากทวีปอเมริกาใต้ นะฮะขนแกะนะมาแปรรูปก็เป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าขนแกะนะครับ ใช้ในฤดูหนาว ฮะก็ถามว่าราคาแพงไหมคำตอบคือแพงครับ เพราะว่า ของพวกนี้ ต้องต้องผ่านกระบวนการทำอย่างอย่าง ใช้เทคโนโลยีมากอันนี้เป็นเสื้อขนแกะเช่นเดียวกันนะครับ สวยงาม นะครับ แล้วก็ดูดี นะครับ ต่อไปก็มีการแปรรูปนะอุตสาหกรรมคือทำปลากระป๋องนะฮะปลากระป๋องเห็นไหมครับ อัดใส่ทำปลากระป๋อง อันนี้บ้านเราก็มีนะนำเข้าจากต่างประเทศก็กระป๋องนึงก็ตก สามร้อย สี่ร้อย ก็มีนะครับ เพราะบอกเป็นปลาดีมีคุณภาพจากทวีปอเมริกาใต้นะครับ ต่อไปครับสินค้าส่งออก ของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ก็ก็จะมีพวก วัตถุดิบ และผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เช่นกาแฟเนื้อสัตว์ ข้าวโพด น้ำตาล โกโก้ ฝ้าย น้ำมัน แร่เหล็ก ทองแดงนะครับ นั่นคือสินค้าส่งออก ต่อไปครับนักเรียนครับ สินค้าที่นำเข้าในทวีปอเมริกาใต้ก็มีนะครับ มีเครื่องจักร เครื่องยนต์สำหรับการเกษตร ยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เคมีภัณฑ์ สิ่งทอ เยื่อกระดาษ เสื้อผ้าแปร สำเร็จรูปนะสำเร็จรูปนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ